สมาคมกีฬาคีตะมวยไทยสยาม บันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสำนักงานเขตยานนาวา ในโครงการคีตะมวยไทยสู่นานาชาติ มรดกไทยสู่มรดกโลก วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายหมวดตรีพิชิตชัยราชตามพร นายกสมาคมกีฬาคีตะมวยไทยสยาม และพลตำรวจโทอัตชัยดวงอัมพร อุปนายกของสมาคม นายแทนปินทานนท์ ประธานชมรมกีฬาคีตะมวยไทยสยาม กรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยคณะของสมาคม เดินทางมาร่วมเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางสำนักงานเขตยานนาวา ณ ห้องประชุมโรงเรียนวัดคลองภูมิ โดยมีนางสาววรุณลักษณ์พลหาร ผู้อำนวยการเขตยานนาวา พร้อมด้วยผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต และผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองภูมิ เข้าร่วมเซ็นข้อตกลงในครั้งนี้ด้วย ซึ่งโครงการคีตะมวยไทยสู่นานาชาติ มรดกไทยสู่มรดกโลกนั้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการใช้กีฬาคีตะมวยไทยในการออกกำลังกาย เพื่อส่งเสริมกีฬาคีตะมวยไทย ให้เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติสู่ระดับสากล เพื่อจัดการแข่งขันให้ได้แชมป์ประเทศไทย และระดับนานาชาติ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา และเพื่อประชาสัมพันธ์กีฬาคีตะมวยไทยให้เป็นที่นิยมในวงกว้าง ตั้งแต่ระดับจังหวัด ระดับประเทศ จนไปถึงระดับโลก นอกจากนี้ทางสมาคมกีฬาคีตะมวยไทยสยาม ยังได้มีการจัดแสดงคีตะมวยไทย พร้อมกับสอนเด็กนักเรียนให้ออกกำลังกายแบบฉบับคีตะมวยไทยอีกด้วย
หมัดเวียงขวา หมัดเวียงหน้า หมัดเวียงหลัง หมัดเวียงหน้า หมัดเวียงหลัง นั่งลง
นายหมวดตรีพิชิตชัยรัชตมพร นายกสมาคมกีฬาคีตะมวยไทยสยามกล่าวว่า จะสืบสานต่อยอดของมวยไทย และยังจะช่วยทางด้านสังคมไทย ที่สามารถทำให้เด็กๆและเยาวชนเรียนรู้การออกกำลังกาย และรู้รักสามัคคี และการอยู่ร่วมในสังคม
เราเล็งเห็นแล้วว่ากีฬาคีตะมวยไทยเนี่ย เป็นสิ่งที่จะสืบสานและต่อยอด ของมวยไทย การที่เรามาดำเนินการ จัดตั้งสมาคมคีตะมวยไทยสยาม เรามุ่งหวังไว้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ระยะเวลาที่เราดำเนินการ การจัดตั้งสมาคมมาแล้วก็ ทำกิจกรรม มาประมาณสามปีกว่านี้ก็ เกิด ผล ในด้านทางสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม สิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่ จะช่วยในสังคมไทยหลายด้าน ด้านหนึ่งเยาวชน เราทำงานกับเยาวชนมาพักใหญ่ๆเราก็จะรู้ไว้ว่ากีฬาคีตามวยไทยนี้ สามารถ ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้การออกกำลังกาย การรู้รักสามัคคี ในการอยู่ร่วมในสังคมกับเพื่อนๆสมาคมคีตามวยไทยได้มุ่งมั่นที่จะเดินหน้าต่อในปีต่อไป เราโชคดีที่หน่วยงานต่างๆของ รัฐ มองเห็นความสำคัญ และก็ เริ่มที่จะมาช่วย นะครับขับเคลื่อน พร้อมๆกับ สมาคมคีตะมวยไทย
ทางด้านนางสาววรุณลักษณ์พลหาร ผู้อำนวยการเขตยานนาวากล่าวว่า การทำ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมให้เขตยานนาวาได้มีส่วนร่วม ซึ่งทางสมาคมก็จะมาสนับสนุนเรื่องของวิทยากรและองค์ความรู้ต่างๆ ซึ่งเน้นให้เด็กออกกำลังกายอย่างมีความสุข สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการแสดงถึงอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของความเป็นไทยในเรื่องของมวยไทยรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับสมาคมกีฬาคีตะมวยไทยสยาม
เริ่มต้นเลยก็คือที่เขตยานนาวาของเราจริงๆเรายังไม่ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาแต่เนื่องจากว่าทางท่านผอ.ณดาภาผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองภูมินะคะได้เข้ามาหารือกับพวกเราว่าเด็กๆที่โรงเรียนวัดคลองภูมิเนี่ยมีความประสงค์ที่อยากจะเอ่อเล่นกีฬาประเภทนี้นะคะแล้วก็ถามเราว่าจะหางบประมาณสนับสนุนหรือหาทีมวิทยากรได้จากไหนนะคะก็เลยเป็นที่มาของการให้นำเสนอโครงการเพื่อของบทางสปสช.นะคะแล้วทางเขตก็ได้อนุมัติงบประมาณนี้ออกมาแล้วทางโรงเรียนก็ได้ขับเคลื่อนพาเด็กๆเนี่ยค่ะได้ฝึกซ้อมแล้วก็เอ่อเรียนคีตะมวยไทยกันนะคะพอหลังจากนั้นมาเนี่ยค่ะก็มีการพูดถึงเรื่องของเสื้อผ้าเอ๊ะว่าจะหาเสื้อผ้าจากไหนที่มาเป็นชุดให้กับเด็กๆได้ไปใช้สำหรับการแสดงก็ได้รับการสนับสนุนจาก ที เอ็น แอล เอ็กซ์ นะคะก็ในเครือของสหพัฒนพิบูลจำกัดนะคะก็มาสนับสนุนในเรื่องของชุดอุปกรณ์กีฬานะคะในการที่จะ ขับเคลื่อนงานโครงการนี้แล้วหลังจากนั้นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่าน หมวดตรีพิชิตชัยนะคะซึ่งเป็นนายก สมาคมกีฬาคีตะมวยไทยสยามนะคะได้เข้ามาเห็นว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีการขับเคลื่อนอยู่ท่านก็เลยได้แจ้งความประสงค์นะคะที่จะชวนพวกเราทำ เอ็ม โอ ยู ซึ่งในการทำ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้นะคะก็เป็นการส่งเสริมให้ทางเขตยานนาวาของเรานะคะได้เข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งทางสมาคมก็จะสนับสนุนในเรื่องของวิทยากรองค์ความรู้ต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เน้นว่าเด็กๆคือทุกคนอยากให้เขาออกกำลังกายอย่างมีความสุขแล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเขาได้เลือกกันเองและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการแสดงถึงอัตลักษณ์แล้วก็เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของความเป็นเอ่อเอกลักษณ์ของความเป็นไทยของเราในเรื่องของมวยไทยนะคะแล้วก็ในส่วนของการส่งเสริมต่อไปอาจจะมีเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าการจัดกิจกรรมในการแข่งขันตั้งแต่ระดับเขตของเราเองไปจนถึงระดับกรุงเทพมหานครหรือแม้กระทั่งระดับชาติแล้วก็ระดับสากลนะคะทางเขตยานนาวารู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางสมาคมกีฬาคีตะมวยไทยสยามในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนทางด้านนางสาวณดาภาสนธิไสงามผอ.โรงเรียนวัดคลองภูมิกล่าวว่าหวังว่าโครงการนี้จะทำให้นักเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรงและรักษาวัฒนธรรมหรือซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคตของกีฬาคีตะมวยไทยในนามของโรงเรียนวัดคลองภูมิขอขอบคุณทางสมาคมและสำนักงานเขตยานนาวารวมไปถึงภาคีเครือข่ายและหน่วยงานที่สนับสนุนทุกท่าน
ขอขอบคุณสมาคมกีฬาคีตะมวยไทยสยามสำนักงานเขตยานนาวาผอ.โรงเรียนในสำนักงานเขตยานนาวานะคะและภาคีเครือข่ายนะคะบริษัท ที เอ็น แอล เอ็กซ์ นะคะทางโรงเรียนขอขอบคุณนะคะและ โรงเรียนก็หวังว่าโครงการนี้จะ ทำให้นักเรียนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ รักษาวัฒนธรรมนะคะหรือซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคตของกีฬานะคะคีตะมวยไทยหรือกีฬามวยไทยนะคะในนามของโรงเรียนวัดคลองภูมินะคะก็ขอขอบคุณนะคะภาคีเครือข่ายทุกท่านนะคะและก็จะดำเนินโครงการนี้อย่างต่อเนื่องนะคะขอขอบคุณค่ะ
ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายปวดแต่ มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำ จากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่